เอาอะไรลูก คุณเอาไหมปากกาฟุตบอลเอาไหมครับ
ดีดี
คุณ
บ๊ายบาย
เดินมาทางนี้มา เอาไหมนี่ลูกเอาฟุตบอลไหมครับ คุณเอาฟุตบอลไหมลูก เอาไหม หยิบเอาครับ หายใจออกหรือเปล่านะ ฮะ ไม่ต้องทำหรอกพ่อ ลูกไม่เป็นไรครับไม่จับลูกใส่ไว้ใส่ไว้อันนี้อ่ะแม่ให้
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ
ใส่อะไร
มองไม่ออก
คุณเอาอะไรลูก คุณเอาหมวกไหมครับ หรือเอาแมสจะได้ไม่ต้องมัดหู สวัสดีครับพ่อ พ่อ พ่อ
<coughs>
คุณบ๊ายบายเหรอลูกบ๊ายบายแม่หน่อยเอ๊ะ